เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองหญิงกล้า นครราชสีมา จากวันนั้นถึงวันนี้ 29 ปีนครราชสีมาปัญญานุกูล มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา จึงมีความพร้อมในการเป็นต้นแบบจัดการศึกษาให้แก่เด็กพิเศษไทย มุ่งสู่ทักษะการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ 21 บนหลักปรัชญาการศึกษา แสงสว่างนำทางชีวิต โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา บนพื้นฐานความโดดเด่นด้านเครือข่าย กระบวนการบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของความสำเร็จที่กลุ่มเป้าหมาย โดยดร.อรอินทร์ ครองมิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และมีแบบแผน ตามโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนคุณภาพ ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนมุ่งพัฒนาระบบคุณภาพการศึกษา ครอบคลุม 3 ทักษะได้แก่ ทักษะพื้นฐานทางการเรียนรู้ ทักษะการดำรงชีวิต และทักษะอาชีพ แบ่งการพัฒนาผู้เรียนเป็น กลุ่มส่งเสริม กลุ่มพัฒนา และกลุ่มดูแล อิงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ภายใต้กรอบวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ ควบคู่การมีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ตามวิถีพอเพียง ด้วยรูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพ NMP Spirit Model เป็นรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา บนพื้นฐานความโดดเด่นด้านเครือข่าย กระบวนการบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของความสำเร็จที่กลุ่มเป้าหมาย โดยผู้บริหารและครูมืออาชีพ และมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ กำหนดเทคนิคในการปฏิบัติ 6 ร่วม เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ได้แก่ ร่วมแลกเปลี่ยนพัฒนา ร่วมมุ่งสู่ความสำเร็จ ร่วมสร้างนวัตกรรมใหม่ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมสร้างพลังความดี และร่วมสร้างความเชื่อมั่น โรงเรียนมุ่งส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความสำเร็จ ด้วยผู้บริหารและครูมืออาชีพนำวิธีการสอนที่หลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับความต้องการจำเป็นเฉพาะบุคคล ทั้งกลุ่มนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และบุคคลออทิสติก ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างรอบด้าน อาทิ วิชาการ ดนตรีไทย นาฏศิลป์ กีฬา เป็นต้น ฟูมฟัก ดูแล เสริมสร้างทักษะการช่วยเหลือตนเอง ฝึกความรับผิดชอบ ความเสียสละ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติ พัฒนาอาชีพตามโครงการสานอนาคตการศึกษา Connect ED โครงการการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข การบริหารโรงเรียนคุณภาพ ด้วยรูปแบบการบริหาร NMP Service Model ส่งผลให้โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล มีผลงานโดดเด่นเชิงประจักษ์ ดังนี้ ด้านผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 อยู่ในระดับดีขึ้นไป และเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาแบดมินตันคนหูหนวก และนักกีฬาฟุตบอลคนหูหนวกทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ได้รับการคัดเลือกนำผลงานตีพิมพ์ในหนังสือวันเด็กแห่งชาติ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากร ได้รับรางวัลชนะเลิศ และเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านวิชาการ และด้านบริหารจัดการ รางวัลครูชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1รางวัลคนดีศรีย่าโม รางวัลครูดีศรีโคราช รางวัลบุคลากรทางการลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนักกีฬาแบดมินตันคนหูหนวก และนักกีฬาฟุตบอลคนหูหนวกทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ ด้านสถานศึกษาได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพดี ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษบกพร่องทางสติปัญญาด้านวิชาการ รางวัลโรงเรียนคุณธรรม 2 ดาว สพฐ รางวัลงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม กลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม 4โรงเรียนเป็นศูนย์บ่มเพาะอัจฉริยภาพด้านดนตรีไทย ส่งเสริม สนับสนุนให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา มีทักษะด้านดนตรีไทย พร้อมเป็นแบบอย่างในการพัฒนาต่อไป ความสำเร็จเกิดจากความมุ่งมั่น พัฒนาของผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ที่ต้องการให้โรงเรียนมีคุณภาพอย่างยั่งยืน ให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความพร้อมด้านสติปัญญา ร่างกายและจิตใจ มีความพอเพียง ดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข
พิเศ ต ไร้ขอบเขตพัฒนาเด็กทุกคน ทักษะดีมารยาทงามน่าชื่นชม งามสมชื่อสถาบันนมป.